ครับสวัสดีครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับผมจากทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรครับผมอยู่กันที่สหกรณ์การเกษตรบรบือนะครับผมเรามีการประชุมนะครับติดตามการชำระหนี้นะครับของพี่น้องเกษตรกรนะครับของอำเภอบรบือของเรานะครับผมหลังจากที่เรามีโครงการนะครับชำระหนี้ให้พี่น้องเกษตรกรของเรานะครับในช่วงแรกนั้นเราจะมาพบกับท่านหัวหน้าสำนักงานนะครับแล้วก็รองประธานอนุกรรมการทั้งสองท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องภารกิจของเราในวันนี้นะครับรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับผม
กับผมนายอิทธิพรมาประจวบนะครับเป็นหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ
วันนี้มาที่สหกรณ์การเกษตรบรบือจำกัดนะครับโดยภารกิจ โครงการติดตามการชำระหนี้คืนของเกษตรกร
ครับ
ที่เราได้จัดการหนี้ให้นะครับอย่างนี้นะครับท่าน ผู้ชมผู้ฟังที่เคารพครับ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เป็นกฎหมาย เพื่อเกษตรกรรายย่อย ที่รวมกลุ่มกันอย่างน้อย50คน นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะมาเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจะต้อง รวมกลุ่มกันอย่างน้อย50คนครับ
ครับผม
จึงจะมีสิทธิ์ตามกฎหมาย
ครับ
สิทธิ์ตามกฎหมายนั้นก็คือว่าหนึ่งได้ สิทธิ์บริการพื้นฐานในเรื่องการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพของเกษตรกร คือกองทุนฟื้นฟูมีงบประมาณ ให้กับองค์กร เป็นงบ อุดหนุนให้เปล่าไม่เอาคืนก็มีนะครับ
ครับ
อันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคนพัฒนาองค์กร กับอันที่สองเขาเรียกว่างบกู้ยืม
ครับ
อันนี้นะครับเพื่อไปส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของพี่น้องเกษตรกร
ครับ
อันนี้ภารกิจที่หนึ่งนะครับเป็นการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพของสมาชิกเรา ภารกิจที่สองครับ คือการจัดการหนี้ของเกษตรกรครับ
ครับ
ดังนั้นเกษตรกรเมื่อสมัครเป็นสมาชิกกองทุนแล้วเนี่ย ผู้ใด มีหนี้สิน ที่เกิดจากการเกษตร
ครับ
เกิดจากการเกษตรนะครับเน้นย้ำนะครับ เช่นเป็นหนี้ธกส.เป็นหนี้สหกรณ์การเกษตรอันนี้เกิดจากการเกษตรแน่ๆท่านสามารถที่จะนำ มูลหนี้มาขึ้นทะเบียนหนี้กับกองทุนฟื้นฟู นะครับ เมื่อขึ้นทะเบียนหนี้แล้วนะครับเจ้าหนี้เขายอมขายให้กองทุนเนี่ยกองทุนก็จะไปซื้อหนี้มาบริหาร ในราคาที่ถูก
ครับ
เกษตรกรท่านใดที่กองทุนซื้อหนี้มาบริหารแล้วก็จะมาเป็นหนี้ของกองทุนนะครับให้เวลา20ปีไม่มีดอกเบี้ย นี่แหละครับ
ครับ
สมาชิกของสหกรณ์การเกษตรบรบือ ซึ่งบรบือเองเนี่ยสหกรณ์การเกษตรเนี่ยเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับ
อืมครับ
มีสมาชิกประมาณ 12,000 คน
อืมครับ
แต่ว่าในสมาชิก 12,000 คนของสหกรณ์การเกษตรบรบือนั้น เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ยประมาณ
ครับ
1,000 คน
อืม
เห็นไหม
ครับ
คนละกฎหมายคนละองค์กรนะครับ
อืมครับ
สหกรณ์มีสมาชิกประมาณ 12,000 แต่ว่ามาเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเองเนี่ยประมาณ 1,000 คน
ครับ
1,000 คนเนี่ยมาขึ้นทะเบียนหนี้ประมาณ 500 คน
อืม
กลุ่มเป้าหมายที่เราสามารถจัดการหนี้ของสหกรณ์ได้ก็คือประมาณ 500 คน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ถ้ายังไม่เป็นสมาชิกกองทุนสิทธิ์ในเรื่องการฟื้นฟูก็ไม่เกิดสิทธิ์ในเรื่องของการจัดการหนี้ก็ไม่เกิดครับผม
ครับ
อันนี้คือภารกิจ ย่อๆนะครับที่เป็นไปตามกฎหมายของพวกเราครับเดี๋ยวในเรื่องของ
ครับ
กระบวนการต่างๆนะครับก็เดี๋ยวจะมีทางท่านอนุกรรมการจังหวัดนะครับได้ มานำเรียนให้กับพวกเราเนี่ยได้ทราบข้อมูลเพราะว่าการทำงานของกองทุนฟื้นฟูเนี่ยทำเป็น3ประสานครับ
อืม
หนึ่งเรามีองค์กรเกษตรกรพื้นฐานที่เป็นสมาชิก
อืม
ในจังหวัดมหาสารคามในวันนี้มีประมาณ 1,433 องค์กร
อืม
ทั้งจังหวัดนะครับ
ครับ
ประมาณ 190,000 คน
ครับ
แล้วก็มาขึ้นทะเบียนหนี้ประมาณ 16,000 คน
ครับ
นะครับประมาณเกือบ น่าจะ 700-800 องค์กร
ครับ
นะครับอันนี้คือ กลุ่มเป้าหมายของพวกเรา
ครับ
อันที่สองครับมีสำนักงาน
อืม
ก็มีผมเป็นหัวหน้าสำนักงานแล้วก็มีน้องๆประมาณ10 คนนะครับที่ดูแล
อืม ครับ
อันที่สามนี่เขาเรียกว่าอนุกรรมการจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
เกิดจากระเบียบการกระจายอำนาจนะครับมีทั้งหมด16 คน บวกกับผมเป็น17 คน
ครับ
นะครับเดี๋ยวท่านอนุกรรมการก็คงจะมาให้ข้อมูล
อีกสักครู่นะครับท่านรองประธานเพิ่นนะครับก็จะมาพูดคุยรายละเอียดต่างๆนะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับฟังกันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
ผมครับครับ ช่วงนี้นะครับเราก็จะมาพบกับท่านรองประธานอนุกรรมการนะครับผมทั้งสองท่านนะครับในภารกิจนะครับที่ท่านได้ดูแลนะครับอันดับแรกนะครับพบกับท่านรองประธานอนุกรรมการคนที่หนึ่งนะครับครับสวัสดีครับผมท่านครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวครับผม
ครับผมนายสุรัตน์ธรรมพลครับรองประธานอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูสาขามหาสารคามคนที่หนึ่งครับ
ครับก็อยากจะสอบถามนะครับขั้นตอนวิธีการนะครับผมในการบริหารจัดการหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรครับผม
ครับสำหรับ เบื้องต้นในการจัดการหนี้นะครับของ กองทุนฟื้นฟูนะ มีสมาชิก สมัครเป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟู ซะก่อนนะครับ แล้วก็ได้รับอนุมัติ ขึ้นเป็นทะเบียนสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูแล้ว
อืม
ก็ นำเข้าที่ประชุมอนุกรรมการเพื่อ อนุมัติ ให้เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟู
ครับ
ครับหลังจากนั้นก็นำ เอกสารต่างๆที่เป็นสัญญากู้ต่างๆของสมาชิก ไปขึ้นทะเบียนหนี้กับกองทุนฟื้นฟู นะครับหลังจากขึ้นทะเบียนนี้แล้ว เจ้าหน้าที่ของกองทุนฟื้นฟูก็จะนำเข้า รายชื่อเข้าที่ประชุม คณะอนุกรรมการประจำเดือน แต่ละเดือนเพื่ออนุมัติ ว่ารายนี้ได้ผ่านการขึ้นทะเบียนหนี้ มาแล้ว ต้องขออนุมัติจากที่ประชุมเพื่ออนุมัติ ขึ้นทะเบียนหนี้ เพื่อจะ ทำการชำระหนี้แทนต่อไป นะครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณนะครับผมท่านรองประธานอนุกรรมการคนที่หนึ่งนะครับเป็นอย่างสูงครับผมครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาพบนะครับกับท่านรองประธานอนุกรรมการนะครับคนที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทในการฟื้นฟูอาชีพนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ท่านรองครับผมอยากจะให้ท่านรองประธานนะครับอนุกรรมการคนที่สองนะครับได้พูดถึงรายละเอียดต่างๆนะครับการฟื้นฟูอาชีพนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรครับเบื้องต้นแนะนำตัวก่อนครับผม
ครับสวัสดีครับผม นายเรืองเดชโพสีครับเป็น รองประธานอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
ครับ
สาขาจังหวัดมหาสารคามคนที่2นะครับ
ครับ
ก็ต่อเนื่องจากที่ท่านรองท่านที่1นะครับพูดถึงเรื่องงานจัดการหนี้
ครับ
ครับของกองทุนฟื้นฟูแล้วเนี่ยหลังจากการเข้าสู่กระบวนการจัดการหนี้แล้ว เกษตรกรก็จะมีสิทธิ์อีกสิทธิ์หนึ่งตามบทบาทภารกิจของกองทุนฟื้นฟูก็คือสิทธิ์ได้รับการสนับสนุนในการฟื้นฟูอาชีพครับ
อืม ครับ
ก็คือ เกษตรกรที่ได้รับการจัดการหนี้แล้ว ก็จะสามารถที่จะขอรับงบประมาณไปสนับสนุนการฟื้นฟูอาชีพใน2ลักษณะครับ ใน 2รูปแบบก็คือรูปแบบที่1ก็คือ
ครับ
เป็นงบประมาณสำหรับการไปฟื้นฟูและพัฒนาองค์กร
ครับ
ก็คือสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูที่เป็นองค์กรเกษตรกรแล้วสมาชิกขององค์กรนั้นได้รับการจัดการหนี้
อืม
ก็จะขอเงินสนับสนุนไปเพื่อที่จะพัฒนาความเข้มแข็งองค์กรเช่น เป็นกลุ่มเลี้ยงวัวหรือกลุ่มทำอาหารสัตว์อยู่แล้วก็จะของบประมาณไปสนับสนุนฟื้นฟูอาชีพหรือพัฒนาต่อยอดอาชีพที่ทำอยู่ให้สามารถที่จะมีรายได้ขึ้นมาครับการรูปแบบแรกนี่ก็จะเป็นเงินเรียกว่าเงินอุดหนุนทั่วเงินอุดหนุนก็จะเป็นเงินลักษณะให้เปล่าไปที่องค์กรก็คือใช้ร่วมกันนะครับใช้ร่วมกันแล้วก็จะพัฒนาอาชีพด้านใดด้านหนึ่งของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หรือว่าการแปรรูปนะครับ
ครับ อืม ครับผมครับ
ก็ส่วนอีกแบบที่2ก็จะเป็นลักษณะเป็นเงินกู้ยืมครับลักษณะเป็นเงินกู้ยืมก็คือเป็นโครงการที่กลุ่มเกษตรกร ปรึกษาหารือกันแล้วเรียบร้อยแล้วก็สนใจว่าจะ ยืมเงินจากกองทุนฟื้นฟูไปเพื่อที่จะ พัฒนาอาชีพเช่น การเลี้ยงวัว
ครับ
ครับก็ยืมเงิน จำนวนสมาชิกก็เข้าร่วมโครงการก็ไม่น้อยกว่า15คนก็มาขอยื่นกู้ยืมอันนี้เป็นเงินกู้ยืมนะครับไม่มีดอกเบี้ย ระยะเวลาชำระคืน 20 ปีนะครับให้สำหรับเกษตรกรที่ได้รับการชำระหนี้แล้ว แล้วก็ได้รับการจัดการหนี้แล้ว ก็สามารถที่จะมาขอรับเงินทั้งสองส่วนนี้ได้ โดยองค์กรเกษตรกร และก็สมาชิกเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟูครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านรองประธานอนุกรรมการคนที่สองเป็นอย่างสูงนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับเราก็จะมาพบกับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ ที่ได้รับการบริหารจัดการหนี้นะครับ หรือการชำระหนี้แทนพี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้ผลเป็นยังไงนะครับ มาพบกับพี่น้องเกษตรกรของเราครับ ผมสวัสดีครับทั้งสองท่านครับผมให้แนะนำตัวก่อนในจังหน่อยครับผม
ผมเป็นเกษตรกรครับ ชาวอำเภอบรบือ
เป็นคนแรก
ครับ จากสหกรณ์บรบือ ไปอยู่ที่กองทุนฟื้นฟูมหาสารคาม
เมื่อปีพศ
2565
2565 ตอนนี้ 2568 เนาะ
ครับ
บานี้หลังจากที่เขาได้รับการบริหารจัดการหรือว่าใส่หนี้แทนนี่แล้ว ผลเป็นยังไงครับผม
ผลก็ดีอีกจังหนึ่งครับ คือสี่ผมนี่ก็คือต้องรอการฟื้นฟูจากกองทุนฟื้นฟูแต่ว่าเงินกับบ่ได้มีหยังเกิดขึ้นคืออยู่ปกติครับ
หมายความว่าพี่น้องเกษตรกรนี่ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายไปแบบสบายๆครับหัวหน้าครับ
อันนี้คือขั้นตอนแรกมันต่อของเรา
ครับ
ขั้นตอนที่สองคือการฟื้นฟู
ครับรอการฟื้นฟูจากกองทุนฟื้นฟู
อาชีพ
อาชีพจากสารคามครับ
เอาท้ายสุดนะครับ อยากสิสอบถามนะครับ พี่น้องเกษตรกรของเฮาเนาะว่าสำหรับโครงการนี้ดีบ่แล้วก็ดีจังไดครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเฮาครับผม
ก็คือดีครับ
ดีอยู่ล่ะจ้ะ
ตอบโจทย์ที่ว่าเพิ่นคือตอบโจทย์กับผมนี่
ครับ
สมาชิก
ครับ
ของกองทุนนี่ดีมากๆ แต่ว่าเขาต้องมีโครงการเข้าไป แต่ว่าก็คือเพิ่นให้โอกาสสมาชิก
ครับ
ทุกอย่างครับ เป็นแต่ว่าเฮาสิมีจัดการอันบริหารของเพิ่นได้บ่ครับผม
เอาสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้องเกษตรกรทั้งสองท่านครับผมครับเอาครับหลังจากที่เราได้รับฟังรายละเอียดต่างๆนะครับ จากท่านหัวหน้าสำนักงานนะครับ แล้วก็ท่านรองประธานอนุกรรมการคนที่หนึ่งแล้วก็คนที่สองนะครับรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับ เราไปกันเลยครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับของการประชุมนะครับในการติดตามหนี้นะครับของพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้พูดคุยรายละเอียดต่างๆนะครับกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็มีการติดตามผลกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศ